ได้ค่ะ
<laughs> เกลียดมึง ฟ้าใหม่ดิ
ฮะ
เอาแบบเมื่อกี้ใหม่ดิ
ได้ค่ะได้ค่ะ พี่ขวากลาง ค่ะ เครื่องซ้ายบนมีเอาพี่เครื่องสามหนึ่ง
กูตาย กูตาย
ผีชุบอยู่ข้างล่างนะ
ได้ครับ
อะไรวะน่ะ จะอ้วก
ได้ค่ะ
เออ
เพื่อนมันออกทูบไปไว้ไหนอ่ะ
โอ้ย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 ลืมเปิดประตูโบสถ์
อ้าวเหี้ย
แย่แล้ว หมดแล้วประตูอ่ะพี่
เอา เป็นจังสั้น เฮ้ยโอ้โหทำไมมันหมุนหน้า
อ่ะ
แน่จริงอย่าหมุนแม่เกม ตัวอะไรอ่ะ
เบลเบลเบลชุดเต็ม
แย่แค่ทั้งวันทั้งคืน
ไม่ ไม่ได้
ได้ทั้งวันทั้งคืน
นะ อะไรนะ
เอ้า
ไปไปไปคนอื่นแล้วพี่
นึกนึกว่าผีไล่
เปล่า มันมันไปเครื่องเมื่อกี้โอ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 ้
ยังวะ กล่องทองกล่องหนึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยมันเปิดหมดแล้ว
มีซ้ายล่างมีกล่องทูบอะ
มันเปิดหมดแล้ว
ซ้ายล่างเปิดแล้วเหรอ
เออ เชี่ยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว สายล่างข้างบนเนี่ย
อืม อืมอืมนั่นแหละ ที่หมายความอะ
อันนี้คือทูบเหรอ
อ่าเปิดเปิดทูบอยู่ตอนเนี้ย เดี๋ยวเอาตะปูไปปักซ้ายบนให้ ผีอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
หน้าโบสถ์หน้าโบสถ์
เอาเฮ้ยแล้วทำไมไปชันล่ะ ขอโทษครับผมไม่ได้โดดลง <laughs>
ทำไมอะอันเตีย
เอาแล้วเครื่องขวาล่างไม่มีใครจุดคืออย่างวะ เปล่ามันคิดว่า มันเฟดเหรอวะ
ไม่รู้
มันเฟดอยู่ แต่อยู่กับเพื่อน
ดีละ
มุกยังเซเจ
ไปซังโจยังพี่
อย่าง จูฮักยู
อะไรวะ เฮ้ยสี่เครื่องเลยเหรอ
จะจุดสักแปดเครื่องเนี่ยแต่มันมีแค่นี้เสียใจวะ
ขยันว่ะ นี่ไง
ไปพี่ไปขยันของพี่ก่อน
ขยัน เออ
มาแล้วครับมุนกยองเซเจ ทำหน้าที่ของจูอาจจะปะเปิ้ลสิกับเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลบ้าสิจุปะตโพ เอาพี่ไม่ได้ปะเพราะพี่คือมุนกยองเซเจวะ ถือถือจูทั้งวันทั้งคืนนะ
สวดซ้ายบนให้อยู่
ไปแล้วครับอ่า
นะ
แล้วก็โดดลง อยากมีความสุขกันทุกคน ทุกวี่ทุกวันและฉันและเธอ
ยาหลอดแรก
ไม่บอก
ไม่บอก ยังไม่ใช้ บอกเลยดิพี่
จะใช้ได้ไงอะผีแม่งไล่กูอยู่ อ๋อ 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 โอ้ โอ้ Read this
อะไรโดนเหรอ
วิ่งติดเหรอ
ซ้ายบนเก้าเก้า
อืมนอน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 
เฮ้ยเพื่อนไม่สวดอ๋ออ๋อขวาบนสวดอยู่ โคตรไวเลย
อันนั้นน่ะเฮ้ยหมอสมบัติอุ้ย เกือบโดน โอ๊ย โดน โดนแล้วล่ะ สดได้เท่าไหร่แล้วอะ
อ่า
มุงยังเซเจอยากรู้จัง
ซ้ายบนเก้าเก้า ซ้ายล่างเพิ่ง เพิ่งสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือมันเฟดหรือมันทิ้งกูเนี่ย
ไม่รู้
ทิ้งแหละกูรู้แล้ว มันเฟดหากูไม่เจอ
ไม่นะ อยู่กับยูริเอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่เพื่อนสวดอยู่อ่ะ
มึงก็ยองมาชุบแล้วจ้า จึ๊บ ไปใช้ยาดีกว่า เฮ้ย ไม่จริง
เฮ้ยซ้ำเพื่อนเหรอ
เฮ้ยมันกระตุกอะไรนักหนาวะไอสัตว์ กูต่อยจอแม่ง
นี่มันซ้ำเพื่อน
ก็ซ้ำไปเถอะใครห้าม
โอเคโอเคโอเค
<laughs> เป็นไง
โอเค
เขารับผิดชอบแล้วเมื่อนายอยู่ในมือเรานายอุ่นใจเว้ย แต่ถ้านายเกิดมานายต้องทำให้ได้นะเพื่อนรักหักเหลี่ยมใช้ เครื่องนี้เท่าไหร่วะเครื่องนี้เก้าเก้า
นี่นี่เครื่องนี้แปดสิบแล้ว
เครื่องนี้คือ
ซ้ายล่างซ้ายล่างแปดสิบ
โอเคอย่างที่รู้กันฟาร์มได้ไหม
เออฟาร์มไปเลย
อ่าพี่ฟาร์มให้ ตัวแบกในตำนานว่ะ เปิดนี้ไม่โคตรแบกเพื่อนเลยนะเว้ย
เออ
โคตรโคตรก๊อตเลยว่ะเอามาเล่นมั้งดิ เดี๋ยวพี่ไปเล่นเปิดอื่นให้
ติดติดไปเลยเครื่องหนึ่งนะ
อุ้ย
แย่ละ
เหมือนกูคิดผิดที่กูชุบมึงขึ้นมา
ก็ถ่วงเวลาให้ไง
โทษนะ
ผีอยู่กับเพื่อนเครื่องล่าง
เออให้เพื่อนจูไปก่อนแล้วค่อยไปติด
เออ
คือตอนนี้ของน้อยมากเลยเว้ย
น้อยน้อยจริง
ใช่ถ้าประคำสักแปดสิบห้าอันน่าจะพอค่ามัน
แปดสิบห้าอันเลยเหรอ่ะ
ใช่ ไงเราต้องพูดให้เวอร์ไปก่อนเวลาเราทำคลิปอะ มึงจะดูเท่ โหประคำแปดสิบห้าอันไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วมั้ง
พี่ได้ยาไป
จุดให้เพื่อนก่อนเดี๋ยวพี่ไปวิ่งไปจุดให้เพื่อน
ไปไปพี่ไปดิไปดิ
ไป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 
แล้วมันไม่ได้ตามฉัน ตามเพื่อน
เฮ้ยเหือ
เพื่อนตายแล้ว
เว้ย เงี้ยตายไม่พิมพ์บอกกันวะ โทรมาก็ได้ไอ้เหี้ยถ้าไม่ถนัดพิมพ์
พี่เราต้องเปิดประตูให้กันและกัน
ไม่พี่จะถือเพื่อน
ผีอยู่ซ้ายบน
เพราะว่าพี่คือ มึงก็ยองเซเจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฟ้าตีไปก่อนได้ไหมอ่ะ แล้วถ้าปะ
ช่วยด้วย
แล้วถ้าฟ้าไม่ไหวเดี๋ยวพี่ไปเปิดประตูให้
ได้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 
เพื่อนถามแม่งอยู่ตั้งนานมึงไม่รู้จักอันนี้ ฟ้าพี่ยังไม่ได้เปิดประตูให้
ไปไหนวะ มันลงไปนะลงไปนะ
ฟ้าตีคนเดียวไหวปะ
ไม่ไหว
เนี่ยดักดักดักตีดิดักตีดิสายบนเนี่ยอ๋อ สวยน้องสาว
แง่ พี่ ฉันจะลงไปเปิดประตูล่าง
โอ๊ย ไม่จริงใช่ไหม
เอ้ยแต่เรามียานี่
โอเค เว ฟ้าฟ้าไว้หน่อยได้ปะ ก็ผีตัวนี้เราต้องสั่งสอนมันสักหน่อยหนึ่งวะ
ได้แป๊บนึงเดี๋ยวเปิด ฝั่งซ้อนนะ พี่ชุบได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
<laughs> ประตูเก้าเก้าสองอันแล้วข้างล่าง ซ้าย
ว้า ยายอยู่นี่หนึ่งพัน
เอ้ยมีสองอันเลยเหรอยา
เออ ฟ้าน่าจะชุบได้ก็ต่อเมื่อเรา ฟ้ามาอยู่ข้างล่างแล้วพี่โยนวิญญาณลงไปเว้ย
อ่าฉันอยู่ละ
โอเคอยู่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงแล้วถึงมามาโยนมาละ
วับ
เฮ้ยวิญญาณมันเด้ง
วับติดพี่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 
โอเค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 ชุบอยู่ชุบอยู่ เฟดมาแล้ว โอ้ยไม่เสร็จ ไม่เสร็จไม่เสร็จชุบไม่เสร็จ
ไม่เป็นไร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 
ทิ้งไปแล้วอ่ะวิญญาณอยู่ตรงรูอ่ะ
พี่คือมึงก็ยองเซเจอยู่แล้ว
โอเคโอเค
ฟ้าขออีกรอบมึงได้ปะ แอบแอบไว้ก่อน
ไม่ได้พี่
ฮะ
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวไปใช้ยาก่อน
ได้ฟ้า พี่อะมึงก็ยองเซเจผู้ชายเดียว เฮ้ย โอเคไอ้สัส ขอโทษ ถือออกแม่งฟ้าเจอกัน
โอเคพี่
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยกูทำไม่ได้จริงว่าเพื่อนกูขอโทษ
ขอต่อยฟรีหน่อยจี้ ของอย่างเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออมันเกาะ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 
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเราก่อนเดี๋ยวเราก่อนเอาเราไปวิ่งวนมัน เอามัน ไอ เออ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 ไปเอาของเร็ว
โอ้พี่มาแหละ
ไม่เอาของซะหน่อยวะ
โอ้ ของกองอย่างเยอะ
ไม่ไม่ได้สังเกตว่าเพื่อนหน้าแดงไวมากเลยเพื่อนหน้าแดงแล้วแบบกำลังวิ่งไปติดแค่แป๊บหนึ่งอ่ะมัน
อืม วิ่งไม่ทันอ่ะอีกนิดเดียวอ่ะ
อ่า